สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเด้อจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับ Boonlert อีกแล้วนะจ๊ะ <laughs> มื้อนี้มาหยัง มาทำกับข้าว มาเฮ็ดกับข้าวนำกันนะจ๊ะพี่น้อง มาดูส่วนผสมนะจ๊ะ ส่วนผสมของเฮาก็สิมี กุ้งนะจ๊ะ วันนี้จะทำข้าวผัดกุ้ง มะเขือเทศ หอมแขก กระเทียม ต้นหอม ไข่ เน้นไข่นะคะ แล้วก็จะมีข้าว เครื่องปรุงก็จะมีอันนี้นะจ๊ะ นี่ น้ำมัน เห็ดหอม แล้วก็ Gemüse อันนี้ก็เป็นรสดี รสดีผักนะจ๊ะเนาะ น้ำตาล เฮาก็มาเบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวจะมีซอสซีอิ๊วขาวด้วยนะจ๊ะ นี่ ก่อนอื่นก็จะมาใส่น้ำมันนะจ๊ะ อย่าลืมน้ำมันตัวนำ อ้าว ใส่น้ำมันก่อน ก็สิผัดกุ้งก่อนนะจ๊ะ ตอนแรกว่าสิผัดกุ้ง สิเฮ็ดไข่ก่อนจ้ะพี่น้อง ข้าวผัด Boonlert จะไม่ สิแตกต่างอยู่ด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ทำไข่ก่อนนะจ๊ะ ใส่ไข่สี่ฟอง เพราะว่ากินสองคน คนละสองฟอง นี่ มันจะสิได้ไข่ที่แบบว่า เป็นชิ้นๆ น่ะนะ นะคะ ใส่เสื้อนี่บ่แม่นหยังพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานมาเฮ็ดกับข้าวมันก็สิเหม็นเนาะ พี่น้องที่เป็น FC Boonlert ก็จะรู้ดีนะจ๊ะ <laughs> ตักออกมาไว้นี่ เฮ็ดจังซี่มันจังสิเป็นชิ้นสวย จากนั้นเราก็จะมาลวกกุ้ง ลวกกุ้งก่อนนะจ๊ะ ใส่น้ำมันอีกน้อยหนึ่ง โอเค น้ำตาล เปิดได้รอเลย ซีอิ๊วขาวบ่มีก็ใส่ตัวนี้ อันนี้ก็เป็นซอสเลย ที่กินกับซูชินะพี่น้อง ก็ใส่ได้ไม่เป็นไร แต่ว่าสิเบิ่งก่อนว่าสิใส่หรือบ่นะ เตรียมไว้ก่อน วันนี้ Andy อยากกินข้าวผัด มันบ่มีหยังกินเด้ ก็ต้องจำยอมกินข้าวผัดกับเมียนะจ๊ะ <laughs> ใกล้สุกแล้ว ข้าวนี่ตักมาเผื่อสิเบิ่งก่อนว่าสิใส่เบิดหรือบ่เนาะ ตักออกจ้ะพี่น้อง ไม่ต้องล้างกระทะนะจ๊ะ คือมันเฮาต้องเฮ็ดเมนูอันเดียวๆนี่นะ จากนั้นก็ใส่ garlic กระเทียม หรือว่าเยอรมันก็เรียก Knoblauch นะจ๊ะ
โอ้
ใส่
หอม
หอม ทำให้มันหอมก่อนนะจ๊ะ พอผัดไปเลยเฮ็ดง่ายๆแปลกๆหมู่เด้อ ต้องผัดให้มันสุกก่อนพวกเนี้ย พอรู้สึกว่าสุกแล้ว เราก็จะใส่ข้าวลงไปนะคะ ข้าวเฮา สองคน พอหรือไม่พอ อย่างนั้นดีแล้วก็อิ่ม จากนั้น ไข่ เห็นปะ ไข่เป็นชิ้นๆนะจ๊ะ จากนั้นเราปรุงเลย รสดีผัดเรานี่แหละ ใส่ไปเลย 1 ช้อนนิดๆ น้ำตาลกะกะเอาค่ะพี่น้อง ประมาณช้อนชาหนึ่ง แล้วก็ ซอสอันนี้ กะเอาค่ะ แซ่บไม่แซ่บก็กิน <laughs> เสร็จแล้ว นี่ ต้นหอม มะเขือเทศใส่ลงไป สีสันเนาะจ้ะเนาะ มะเขือเทศอย่าให้มันสุกแฮง มันเละแล้วมันทำให้ข้าวแฉะ ถึงเฮาบ่ใส่ซีอิ๊วดำหรือว่าซีอิ๊วซอสเนี่ย มันก็สีมันก็โอเคได้พี่น้อง จากนั้น เฮาก็ใส่กุ้ง กุ้งนี่สุดท้ายเลย ถ้ามีน้ำเฮาก็บ่ต้องใส่เด้อพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวข้าวผัดเราแฉะ จ้ะเนาะ ซิมก่อนเด้อบัด เดี๋ยวใส่พริกไทยก่อนนะจ๊ะ พริกไทยกับเบิดพี่น้องเอ้ย นั่น พริกไทยหมดแล้ว ก็คือลืมพริกไทยเนาะ อ่ะ ปิดเครื่อง ปิดแก๊ส โอเค เก็บ จริงๆ จริงๆ อร่อยแล้ว ครัว Boonlert ก็เป็นจังซี่ล่ะ ปิดแก๊สแล้วเด้พี่น้องเอ้ย โอ้โห มา แอนดี้เสร็จแล้ว
โอ้โห ชิม ชิม
สิซิมยังไงสิกิน เอาซิมมากันนะ ถือ ปิดแล้ว ปิดแก๊สแล้ว เอาจานมา
อร่อย
อะไรก็ได้ สามีนะคะ
สามีหิวมากๆ
หิวมากๆเหรอ ฉันก็ทำเยอะอยู่นะ เธอก็กินไปเลย
ได้ ฉันทำเยอะ กินเยอะ
<laughs> โอ้โห เอามะเขือเทศหน่อย นี่ แอนดี้ ถ้วยหนึ่งพูนๆเลยพี่น้องเอ้ย อ้าว จะเชิญ จ้ะ เหลือบักหลายเลยบาดนี่ หิวพะนะ เดี๋ยวเพิ่นก็มาเอาอีก คันแม่นเพิ่นบ่พอ สิใส่หลายๆอย่างเพราะหยัง เพิ่นบ่ค่อยกินผักปานใด เลือดก็เลยหาผักนั่นผักนี่มาใส่ อันพวกหอมพวกนี้นะ เฮาก็กินหลายคือกันล่ะ เฮ็ดงานหลายคือกัน บู๊ กุ้ง 10 กว่าโต เกือบ 20 โตพุ้นนะ 17 หรือ 18 โตนี่แหละ ถ้าเราบ่อิ่มเราก็มาเอาอีกพี่น้อง ไป เราไปกินข้าวกัน โอเค ของเหลือกิน <gasps> พี่น้อง ข้าวผัดแบบบ้านๆ เอา อย่าเอามาหลาย
ไม่เป็นไร I not eat too much.
แล้วบ่ค่อยกินกุ้งพี่น้องเอ้ย นี่เบิ่งหัวสมองแกะเมื่อคืนนี่ มาเด้อจ้าพี่น้องกินข้าว <laughs> ส่ำนี้กะเจ็บไหล่เด้ แปลว่าหยัง เตามันสูง เตามันสูง เฮากะผัดบ่ได้นะ เฮาต้องใส่ตั่ง ใส่ตั่งอันนี้เอา ต้องใส่เสื้อนี่พร้อมพี่น้อง ปิด ปิดเพราะว่าหยัง มันเหม็นกับข้าว กระเทียม หอม นี่นะ มาเด้อ มาเด้อ ขอบคุณนะคะพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข เล่นสงกรานต์เพื่อในเด้อจ้า ไว้เจอกันวิดีโอหน้าเด้อ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย